อืมอืม อะไรเร็วเป็นไรครับ ไหนไหน อันน่ะกินมือครับผม กินมือครับผม อุ้ยอุ้ย ยังไง
มันเป็นยังต่างที่อาบน้ำ
คิดใหม่คิดที่เอายังไง
นี่ไม่ได้ไม่ได้สร้างหัวใจมันแห้งไม่ได้ดี
เอ้ ย ยังไงลูกอาการมันเป็นยังไง ฮะ ไหนอาการเป็นยังไงครับ อืม อืม เป็นยังไงฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไงดีนอนไม่นอน นอนไม่นอน ยิ้มหวานก่อนจีนี่แน่ สั่งได้เว้ย
นี่แล้วลูก ตั้ม นี่แล้วลูกเลข
น่ะ
พ่อแม่นอันหนึ่งเขียนอ่านหนังสือกอไก่ขอไข่ดีๆนะตัวหนังสือ
อืม
สมัยโบราณเขาเจ้าเอาเอา